วันนี้เราก็จะมาพบปะพูดคุยกับ เราอดีตสามเณรแล้วก็อดีตพระภิกษุสงฆ์ ที่บวชในโครงการ โครงการนี้เป็นโครงการบรรพชาอุปสมบทประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ Wat Ram Poeng (Tapotaram และโครงการนี้ไม่เป็นเพียง การสืบทอดประเพณีอันดีงามของพระพุทธศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งบ่มเพาะคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เยาวชนและ ประชาชนทั่วไป ซึ่งเมื่อ พวกเขานั้น ลาสิกขากลับไปใช้ชีวิต เป็นฆราวาสอีกครั้ง ก็จะได้นำหลักธรรมคำสอนและประสบการณ์ที่ได้รับ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นการสร้างคนดีสู่สังคม และวันนี้ เราก็จะได้นำทุกท่านนั้นได้มาพบปะพูดคุยอดีตสามเณร อดีตพระภิกษุสงฆ์และก็อดีตศีลจารณี มาเปิดใจเปิดความรู้สึก ที่ ทุกคนนั้นมีประสบการณ์ในการอยู่ในโครงการนี้ ก่อนอื่นเลย ก็จะได้นำพาทุกท่านนั้น ได้มาทำความรู้จัก กับน้องๆเหล่านี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชร์กาญจ์กุล ณ เชียงใหม่ ชื่อเล่นชื่อปอขวัญค่ะ
น้องปอขวัญเนาะเป็นครั้งที่สองใช่ไหม
ค่ะ
ได้พูดคุยกัน ถือว่าคราวก่อนนี้คุยมันเลย <laughs> ก็ว่าเป็นผู้มีประสบการณ์เยอะ ตลอดโครงการนี้บวชศีลจรณีเป็นเวลา10 กว่าวัน นะเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างอยู่ในโครงการ
ก็ รู้สึกว่ามีสมาธิมากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกมีสติค่ะ เพราะว่าได้นั่งสมาธิกับสติปัฏฐานค่ะ
การสติปัฏฐานเนาะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยลาศีลแล้วเมื่อเช้า
ค่ะ
นะ รู้สึกใจหายไหมอยู่กับเพื่อนฝูงเนี่ย
ไม่ค่ะ รู้สึกดีใจเพราะว่า ได้ออกสู่โลกภายนอกค่ะ
โอ้มีความรู้สึกดีใจ <laughs> แล้วการกลับมาเป็นฆราวาสอีกครั้งเนี่ย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่ามัน มีความแบบว่า ง่ายในการใช้ชีวิตค่ะ เพราะว่าเรามีศีลน้อยลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ต้องไปกังวลกับการที่ต้อง
ค่ะ
รักษาศีล
ค่ะ
แล้ว ตลอดระยะโครงการที่อยู่เนี่ย คิดว่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรบ้าง
การนั่งสมาธิค่ะ การเดินจงกรมค่ะ
การนั่งสมาธิการเดินจงกรมเอาไปใช้อะไรบ้าง
ค่ะ ใช้แบบว่าใช้สติที่ได้ใช้สมาธิที่ได้ไปแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันค่ะ
อย่างเช่นไปเรื่องของการ เรียนหนังสือแล้วก็
ใช่ค่ะ
ชีวิตที่อยู่ในบ้าน ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีนะที่การเอาสติเพราะชีวิตคนเรานี่อยู่บนพื้นฐานต้องใช้สตินะ
ค่ะ
ถ้าขาดสติแล้วเป็นไง
ก็ ไม่มีอะไรว่า
ทำอะไรก็ประมาทนะก็เกิดความประมาทเพราะงั้นชีวิตคนเราไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ทุกคนล้วนจะมีสติของตัวเองในการที่จะต้องพึงระวังในการที่จะไม่ทำตัวบนพื้นฐานของความประมาทนะ
ไม่ได้ค่ะ
สิ่งใดที่นำมา เอามาใช้แล้วก็นำไปประยุกต์มามีไหมที่ว่าเราคิดว่า ได้ประสบการณ์จากการเข้ามาบวชครั้งนี้นะ
มีค่ะเป็นเรื่องของธรรมะแบบว่าพวกชาดกค่ะแบบว่าเวลาเพื่อนที่โรงเรียนถามว่ารู้จักชาดกเรื่องนี้เรื่องนี้ไหมพอหนูบอกว่าเรื่องจากเขารู้จักเขาก็จะบอกว่าให้เล่าให้ฟังหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
เราจำได้นะ
จำได้ค่ะ
ชาดก ต่อไปเวลาครูบอกว่าให้ออกมาพูดนิทานหน้าห้องนี้ก็
ใช้เหมือนกัน
หยิบชาดกมาเลยนะอ๋อก็ถือว่าเป็นดีเพราะว่าชาดกเนี่ยเป็นเรื่องของการสอนก็เรียกว่าสอดแทรกธรรมะไป
ใช่ค่ะ
มีความสนุกไปด้วยแล้วก็มีความเรื่องของการที่เราจะได้นำไป ใช้ชีวิตได้ด้วยนะถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีมากๆนะเป็นการที่ก็เรียกว่า
ค่ะ
บางทีเราอาจจะมองข้ามในเรื่องของการดูชาดก แต่พอเราได้ดูเราก็ซึมซับเข้าไปอ๋อมันเป็นธรรมะสอดแทรกเข้าไปนะ แล้วสิ่งใดที่คิดว่า ในวัดนี้ มีความแบบ ประทับใจมากๆเลยตลอดระยะเวลาในโครงการเนี้ย
ประทับใจที่แม่ชีคอยดูแลคอยสนับสนุนค่ะ อะไรที่ทำไม่ดีแม่ชีก็คอยพูดและบอกให้ปรับปรุงค่ะ
ก็ การที่มาอยู่ที่นี่เป็นการบ่มเพาะ เรื่องของจิตใจนะ เพราะงั้นการที่ได้แม่ชีดูแลก็เหมือน เขาบ่มเพาะเรา
ค่ะ
ให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะ <laughs> เขาบอกว่า คนเรา เปรียบเสมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง นะ ตอนต้นเล็กๆเนี่ย เราจะต้องอาศัยคนอื่นให้ปุ๋ยให้น้ำให้ดินนะการให้ปุ๋ยให้น้ำดินเพื่ออะไรเพื่อที่จะบำรุง รากแก้วแล้วก็ลำต้นใบให้เติบโตขึ้นไปข้างหน้าเพราะงั้นวันนี้ น้องปอขวัญ ก็ได้มาให้แม่ชีได้พรวนดินใส่น้ำให้ปุ๋ยเป็นอย่างดีนะพอเติบโตไป ก็จะได้เกิดประโยชน์กับคนอื่นด้วยนี่คือเป็นการบ่มเพาะจิตใจของเรา ก็ถือว่าเป็นการบวชศีลจรณีครั้งนี้ก็ได้อะไรได้ประโยชน์ใช่ไหม
ค่ะ
มีแต่ประโยชน์กับคุณประโยชน์ ทั้งตนเองและ
ต่อคนอื่นค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้ว มีโอกาสอีกครั้งไหมที่จะตัดสินใจกลับมาบวชอีก
มีค่ะ
น้องปอขวัญ มีความคิดในใจอยากจะ แนะนำให้คนที่อยากจะมาบวช มา อีกไหมแล้วก็เหตุผลใดถึงอยากจะชวนเขามา
หนูอยากแนะนำว่าถ้ามามันมีประโยชน์กว่าอยู่บ้านค่ะเพราะว่าเรามานี่ทั้งได้สมาธิได้สติแล้วก็มานี่ก็มีกิจกรรมสนุกๆให้ได้ทำแบบว่าให้ได้ทำด้วยค่ะเพราะว่าอยู่บ้านเฉยๆบางคนอาจจะเล่นโทรศัพท์อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรค่ะ
ก็ถือว่าช่วงปิดเทอมก็เอาเวลาว่างมาให้มันเกิดประโยชน์ด้วยการมาบวชศีลจรณี
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นการแนะนำ คนที่อยากจะมาในครั้งหน้าถือเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ว่าโดยน้องปอขวัญแล้วก็ยังไงก็จะมาอีก มาทุกปีนะ เราจะได้พัฒนาต้นไม้นี้ให้เข้มแข็ง พอมันโตขึ้นไป ต้นไม้จะออก ใบออกกิ่งออก เกิดให้ร่มเงากับคนอื่นเพราะงั้นต้นไม้ต้นนี้แหละก็จะให้ทั้งร่มเงาพ่อแม่และพี่น้องด้วยและก็เพื่อนฝูงเพราะนี่คือเกิดจากการอะไรเกิดจากการมาบ่มเพาะ ตั้งแต่ ต้นกล้าเล็กๆโตขึ้นไปก็จะเป็นต้นไม้ที่แข็งแรง ก็ แล้วประสบการณ์ ที่ คิดว่าน้อง ปอขวัญ จดจำเป็นพิเศษเลยโดยที่ว่าไม่มีลืมที่นี่มีอะไรบ้าง
มีประสบการณ์ที่ได้ดูชาดกค่ะแล้วก็ประสบการณ์การเล่นสงกรานต์ค่ะ
สงกรานต์เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกค่ะ
เห็นเล่นวิ่ง <laughs> ปะแป้งใหญ่เลยใช่ไหม เป็นการ ปลูกฝัง เป็นวัฒนธรรมของคนไทยเราเนาะก็ที่นี่ได้ประโยชน์หลายอย่าง เล่นสงกรานต์ก็ถือเป็นวัฒนธรรมของไทยเรา แล้วเล่าให้ฟังซิว่าออกไปข้างนอกเป็นยังไงบ้าง
ก็เพื่อนตอนหนูออกไปเพื่อนก็ถามแบบว่าคือก่อนหนูจะมาบวชหนูก็บอกว่าหนูไปบวชนะแล้วก็วันที่31ถึงวันที่18เขาก็โอเคโอเคแล้วพอออกไปเขาก็ถามแบบว่าเป็นยังไงบ้างหนูก็บอกว่าได้สติได้สมาธิค่ะเขาก็บอกว่าเขาอยากลองมาบ้างแต่ว่าเขาไม่ว่างค่ะ
ไม่ว่างก็ครั้งหน้าก็มาได้
ค่ะ
แล้วนี่เห็นในข่าวว่า พระพี่เลี้ยงหรือแม่ชีพาไปข้างนอกด้วยนี่
ใช่ค่ะ
ไปวัดไหนบ้าง
ไปวัด ดอยสุเทพ ไปพระพุทธบาทตากผ้า ไปวัดหิริพุนชัยวัดพระธาตุจอมทองแล้วก็ วัดพระสิงห์ วัด
วัดเชตวัน
ใช่ค่ะวัดเชตุวันแล้วก็ วัด
วัดสวนดอก
วัดสวนดอก
<laughs> ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่พาไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์ถือเป็นเรื่องของความกตัญญูนะที่ทำให้ น้องปอขวัญได้ไปกราบ ไหว้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภาคเหนือซึ่งเป็นบ้านเกิดของเรา นะก็เป็นการปลูกฝังให้เรา ทำความดีและสร้างความกตัญญู กับพุทธศาสนาแล้วก็ยัง ดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นการ สืบทอด ความเป็นพระพุทธศาสนาของเราด้วยนะวันนี้ก็พูดคุยเก่งขึ้นเนาะ <laughs> ก็ได้มา พูดคุยในวันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ อันล้ำค่าที่จะเป็นการจดจำไป ในครั้งหน้าต่อไปนะก็วันนี้ต้องขออนุโมทนา ต้องบอกว่าเป็นเด็กหญิงแล้วเนาะไม่ใช่ศีลจารีแล้ว แต่ยังใส่ชุดขาวนี้ทุกคนเข้าใจว่ายังเป็นศีลจารีอยู่ <laughs> ก็ถือว่ากลับไปใช้ชีวิตข้างนอกก็ขอให้ ประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะเพราะงั้นสิ่งที่ทางวัด ได้มอบทั้งเรื่องของความดีคำสั่งสอนนะมันจะเป็นเรื่องของการปลูกฝังให้เรานั้นได้เก็บไปคิดเมื่อเราทำอะไรก็ตามแต่ให้เราระลึกถึงคำสอนของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้สอนและวันนั้นถ้าเรานึกถึง เราก็จะได้บุญได้กุศลนั่นคืออานิสงส์ที่เราจะได้เห็นนะวันนี้ก็ขอบคุณอนุโมทนานะสาธุ
ค่ะ
ก็พูดคุยกับน้องปอขวัญนี่ ถ้าจะคุยก็คุยยาวนะวันนี้ก็ถือเป็นเวลา อาจจะเป็นเพียงช่วงสั้นๆที่มาพูดคุยเปิดใจ ก่อนที่น้องปอขวัญนั้นจะได้กลับไป ใช้ชีวิตข้างนอก ด้วยการนำเอาความรู้หลักธรรมคำสอนที่ได้รับจาก โครงการไปใช้ชีวิตประจำวันวันนี้ก็ขอ อนุโมทนาทุกๆท่านที่สนับสนุนโครงการก็ขอเจริญพร